สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ไอเนี่ยมากินลูกชุบกับไดฟุกุนะคะเรามาลองกินลูกชุบกันก่อนเลย ว้าว มันกินไม่เป็นเลยไม่กล้ากิน ไม่กล้ากิน
อร่อยมากเลยเธอ
เธอเคยกินแล้วเหรอ
ครั้งแรกกับการกินลูกชุบเหรอคะ
ใช่แล้วอร่อยจริง ชัวร์ confirm
โอเคฉันเชื่อเธอฉันจะกินนิดเดียว
จะต้องรีวิวให้ลูกให้เขาดูว่าแล้วเธอก็บอกรสชาติเขา
อะไร เนี่ย
กินได้กินได้เป็นอย่างนั้นแหละ
อร่อยมันเป็นเยลลี่ค่ะ
กิน
เป็นยังไง
รสชาติเป็นยังไง อ้าวไม่ชอบเหรอคะไม่ชอบนะ
ไม่ชอบ
อ่ะดื่มน้ำส้มค่ะ
ไม่ผ่านค่ะรีวิว
ไดฟุกุนะคะโอเคไหมไดฟุกุนะ
โอเคเอาใหม่
โอเค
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 ไม่ไหว
ไม่ไหว ไม่ไหว
สวัสดีค่ะวันนี้น้องไอรินจะมาพามากินไดฟุกุนะคะแล้วก็น้ำส้ม อันนี้น้ำส้มจะอ่อน รสชาติ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องไอรินจะมาพามากินอะไรคะ โมจินะคะกับอะไรคะ โกโก้ นะคะ ไดฟุกุของเราก็จะมี สีชมพูสีเขียวสีเหลืองสีขาวนะคะ เรามาดูกันอุ้ยมีชั้นด้วยนะอันนี้อะไรอ่ะแม่
กันชื้นค่ะกินไม่ได้
มาเรามาดูกันเลยมีอันนี้นะคะ มันมีอีกชั้นหนึ่งโอเคอันนี้ชั้นนี้แกะได้ เฮ้ยหอม หอม ไม่ได้หยุดค่ะ
หยุด
ทุกคนค่ะเรามาลองชิมกันเลยนะคะว่าอันนี้มันจะอร่อยไหม จะลองกินสีอะไรดีนะ ใครจะ
เอาสีชมพูก่อนค่ะ
ชอบหัว โอเค ใส่กันกับคนนี้เลย ให้มันเป็นอะไรไส้อะไรอ่ะ
ลองสิ
ก็ลองชิมดูเลยค่ะ แล้วบอกเพื่อนๆเลยค่ะข้างในเป็นไส้อะไรคะ
อร่อยมากเลยค่ะทุกคน
ไม่ผ่าน
ค่ะ ไม่ผ่านเลย อร่อยมากเลยค่ะทุกคนยืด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  ทุกคนค่ะยืดมาก
Yummy
อร่อยมาก
yummy
ยามี
好吃好吃好吃แซ่บบ่
แซ่บอีหลี
Ngon không? Ngon
ดำ
lắm. 好吃吗？
ขอบคุณเจ้าเลยค่ะ
好吃
มันนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอากระดาษทิชชู่
เอาสีไหนกันนะ
สีเหลือง yellow yellow
ใส่อะไรใส่อะไรอ่ะของเพล
เรามาลุ้นกันเลยค่ะ
ใส่ไม่ชอบ ถ้าชอบก็ชอบถ้าไม่ชอบก็ไม่ชอบคนค่ะสีเหลืองนะคะว่าอันนี้ได้สีเหลือง เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันนะ ทุกคนค่ะอร่อยมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวจะให้
อือหืออร่อยมากเลย
ใช่
แล้วมีขอตัวกินก่อนนะคะ
งั้นขอตัวกินกันนะคะสวัสดีค่ะ
อืม